สวัสดีครับพี่ๆวันนี้พบกับต้อมดื้อ Channel อีกแล้วนะครับวันนี้ต้อมพามาดูแปลงนาเบอร์5นะครับ60วันนะครับก็วันนี้จะฉีดยานะครับก็ข้าวเริ่มใกล้จะตั้งท้องนะครับดูจากในรูปนี่คือต้องบอกงี้ครับยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยยังไม่ได้ฉีดยา ในรอบข้าวตั้งท้องนะครับก็ต้อมดูแล้วหน้าปุ๋ยน่าจะไม่ได้ใส่นะครับเดี๋ยวดูก่อนอีกทีหนึ่งนะครับแต่จะฉีดยาก่อนนะครับเพื่อป้องกันเกี่ยวกับเรื่องของเม็ดออกมาดำเม็ดลายเม็ดด่างเม็ดลีบนะครับแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับเรื่องพวกหนอนกอนะครับมีพี่ๆที่สอบถามเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องของปุ๋ย 0060 เป็นปุ๋ยอะไรนะครับช่วยใส่ตอนไหนแล้วให้ได้ประสิทธิภาพสูงนะครับไอตัว 0060 เนี่ยเป็นปุ๋ยแม่ปุ๋ยนะครับต้องบอกอย่างนี้ครับเป็นโพแทสเซียมคลอไรด์นะครับเป็นแม่ปุ๋ยที่จะนำมาผสมได้กับทุก เขาเรียกว่าทุกช่วงระยะนะครับสำหรับพี่ๆที่ว่าผสมปุ๋ยใช้เองจะรู้อยู่นะครับแต่ถ้าเราไม่ได้ผสมแบบในช่วง30วันนะครับต้อมแนะนำตัวนี้เขาจะ มีผลที่จะช่วยเกี่ยวกับเรื่องของเมล็ดนะครับน้ำหนักนะครับก็คือในช่วงของข้าวตั้งท้องนะครับอย่างที่ว่า60วันขึ้นไปนะครับทำไมถึงจะต้องใส่นะครับทำไมถึงต้องใส่0060นะครับเพื่อเขาจะไปสร้างเขาเรียกว่าสร้างเนื้อสร้างแป้งสร้างน้ำตาลเพิ่มน้ำหนัก นะครับขยายผลนะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวหรือผักผลไม้นะครับถ้าเป็นผลไม้ก็จะช่วยให้ลูกสวยลูกใหญ่น้ำหนักดีนะครับคือมันใส่ได้ทั้งหมดนะครับ เหมาะกับการใส่ในช่วงข้าวตั้งท้องเป็นต้นไปที่ว่าเราจะใส่เยอะอย่างเช่นสมมุตินะครับผมจะใส่4600นะครับ1ลูก15 15 15 2ลูกแล้วก็ไอ้0060สักครึ่งลูก นะครับเราก็ใส่อย่างนั้นได้หรือเราจะตัดยูเรียทิ้งไปเลยใส่สูตรเสมอ2ลูกแล้วก็0060ลูกนึงไปเลยนะครับแบบนี้ก็ได้เคยใช้อยู่นะครับ0060เนี่ยมันใส่ได้ตลอดนะครับเพราะว่าเขาจะช่วยเกี่ยวกับเรื่องของพวกสร้างผลผลิตอย่างนี้ดีกว่านะครับถามว่าในช่วงแรกอ่ะ30วันเราใส่ได้ไหมนะครับต้อมเคยผสมปุ๋ยใช้เองนะครับแล้วใส่ไอตัวหลังอ่ะ5กิโลต่อ1ไร่ผสมก็ดีครับก็อยู่ได้นานดีแต่ถามว่ามันจะให้ได้ผลผลิตสูงเนี่ยหรือเขาเรียกว่าได้ดีเนี่ยมันก็ต้องดูที่ปัจจัยหลักๆของเราก็คือดูที่สภาพข้าวของเราการฉีดยาใส่ปุ๋ยฉีดฮอร์โมนทุกอย่างรวมไปกันหมดไม่ใช่ว่าอยู่ที่ปุ๋ยแค่ตัวหลักตัวเดียวนะครับ รวมๆนะครับดังนั้นนะครับการจะใช้0060นะครับแนะนำให้ใช้ช่วงข้าวตั้งท้องเป็นต้นไปเลยนะครับผสมช่วยได้ดีเลยนะครับได้เลยล่ะเพราะว่าแถวบ้านต้อมที่เขาไม่ค่อยใส่กันนะเพราะว่าต้องบอกอย่างนี้ครับแทบจะไม่มีเลยเขาแทบจะไม่ใส่กันเลยน้อยมากครับเขาจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของ16 88 16 20 0 15 15 15นะครับหรือไม่บางเจ้านะยูเรีย46 00 ทั้งตั้งแต่แรก3ครั้งคือใส่ตัวเดียวเพียวๆไปเลยมี นะครับก็อยู่ที่ทุนทรัพย์ด้วยนะครับแต่ถ้าถามต้อมนะ การใส่ปุ๋ยผสมอ่ะไม่ได้เน้นตัวยูเรียเยอะๆข้าวเราจะไม่ค่อยเขียวมาก แต่จะเขียวออกนวลๆนะครับไอ้แบบนวลๆน่ะต้อมว่าดีที่สุด นะครับกันแมลงกันหนอนด้วยนะครับ ดังนั้น 0060 แนะนำให้ใส่ช่วงข้าว 60 วันนะครับ หรือข้าวตั้งท้องนะครับ ที่ว่าเราจะใส่เพื่อช่วยในตัวท้ายนะครับ ถ้าอยากจะให้ดีนะที่ต้อมเคยใช้เลย 15 5 20 15 5 25 เลือกอันไหนมาก็ได้ครับ2ลูกนะครับ แล้วก็เอา 0060 เนี่ย1ลูกนะครับหว่าน7ถึง10 ไร่นะครับ ถ้าจะให้ดีประมาณ 7 ไร่กำลังดีนะครับ 7 ไร่นี่กำลังสวยนะครับ แต่ถ้า 4 ลูกนะครับ 4 ลูกนี่หว่าน 10 ไร่สบายเลย นะครับอันนี้ก็เป็นสูตรปุ๋ยนะครับ ที่พี่ๆได้ถาม 0060 นะครับเขาเป็นปุ๋ยที่เป็นแม่ปุ๋ยเนาะเอามาผสม ถามว่าหว่านเพียวๆตัวเดียวเลยได้ไหมนะครับ มันต้องมีตัวกลางด้วยเนาะมีตัวกลาง มันต้องมีไนโตรเจน ฟอสฟอรัสและโพแทสเซียมให้ครบถ้วน แต่ ตัวแรกอะไนโตรเจนอะเราเอาเบาได้นะครับ แต่ตัวกลางกับตัวท้ายอยากให้หนัก เพราะว่าต้อมมาเคยใส่อยู่แล้วมันได้ผลดีนะครับ ได้ผลดีนะครับ เอาตัวไหนก็ได้มาบวกกัน มาผสมกันนะครับ ต้อมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับ ส่วนที่พี่น้องๆท่านไหนนะครับ ที่สนใจตัวหมักข้าวดีดข้าวเด้งเกี่ยวกับเรื่องของฮอร์โมนนะครับ ติดต่อสอบถามข้อความต้อมได้เลย หรือเข้าไปหาลุงตี๋ตะวันแดงกับคู่หูเกษตรในช่อง YouTube นะครับ 0994199366 0994199366